สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกำลังจะครึ่งนะฮะ พอดีเพิ่งกลับมาจากทางภาคใต้ ก็เลย คิดถึงก็เลยมาไลฟ์ให้ดูก่อน มุมไลฟ์ตอนนี้นะครับจะเป็นที่ออฟฟิศนะฮะ ไอ้บันไดข้างหลังนี้เดี๋ยวอาจจะมีเท้าใครเดินไปเดินมานะ ไม่ต้องแปลกใจ อย่างเงี้ยฮะ จะมี background เดินผ่านไปผ่านมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ฮะจะมาเข้าสู่หัวข้อคอนเทนต์ที่บอกเอาไว้ว่า เฮ้ย งานอินดีมนะ มันเป็นงานที่ต้องบอกต่อสู่สังคม โอเคไหม งานอินดีมเป็นงานที่ต้องบอกต่อสู่สังคมครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เวลาใครก็ตามที่รู้เรื่องงานอินดีม เขาก็จะมีความรู้สึกอยู่ในหัวใจเขาว่า เฮ้ย กูบอกต่อไม่เป็นน่ะ กูส่งต่อเรื่องราวไม่ถูกก็ทำยังไงดี สวัสดีทุกคนนะครับ นะฮะ บอกต่อไม่เป็น ส่งต่อไม่ได้ ฉันไม่รู้จะไปชวนใคร ปกติไม่ได้ค่อยได้ ไม่ค่อยได้คบกับคนที่บ้านมีแต่หมากับแมวนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาบอกว่า เฮ้ย ไม่ต้องกังวลนะครับ ตัดความกังวลทิ้งไปก่อน ผมกำลังจะมาชวนปลดหนี้ด้วยเครื่องมือดีๆที่เรามีให้ นั่นหมายความว่า เอ้ย นั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดเรากล้าที่จะชวนคุณให้ส่งต่อเรื่องราวนี้สู่สังคม นั่นคือเรามีเครื่องมือให้เว้ย ไม่ต้องไปนั่งกังวลนะครับ ไม่ต้องไปนั่งกังวลว่า เอ้ย คุณจะทำได้ไหม จะโน่นจะจะนี่หรือเปล่านะครับ ไม่ต้องไปกลัวเลยนะฮะ ตอนนี้ที่ออฟฟิศจะปึ้งปังนิดหน่อย เพราะว่าที่ชั้นสองเนี่ยมีการบรรยาย โอ พี พี กันอยู่นะครับ ผมขึ้นมานั่งอยู่ชั้นสาม สวัสดีทุกคนนะครับ เอาเข้าเรื่องกันต่อ เข้าเรื่องกันต่อกำลังสนุก แล้วจะตอบโจทย์นี้ได้ยังไง ที่จะทำให้คนไม่กังวลนะครับ เอาอย่างนี้ฮะ ผมกล้าที่จะบอกว่าเรามีเครื่องมือนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่ม ไลน์ นะครับ ทั้ง ไลน์ แอด ทั้งวิธีการ ทั้ง วิธีการโต้ตอบ วิธีการเปิดใจ วิธีการ ส่งต่อข้อมูลรายละเอียด ทั้งๆที่คุณไม่มีความรู้ ต้องต้องย้ำเลยนะ เรามีวิธีการส่งต่อรายละเอียด ทั้งๆที่คุณน่ะไม่มีความรู้ เรามีการ สอนให้คุณทำงานออนไลน์เป็น หรืออยากจะทำงานแบบออฟไลน์ เราก็จะมีสอนให้ โอเคป่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ อาจจะไม่ได้ทักทายนะ ผมอยากจะให้มันอยู่ในอยู่ในเนื้อหาของคอนเทนต์นะฮะ และคราวนี้ นอกจากตรงนั้นเราก็จะมีคลิปวิดีโอที่ นั่นแหละ เอาง่ายๆ ผมมี ผมมีตัวอย่างให้ ตัวอย่างของเรานะครับ สมาชิกของเรานะ สมาชิกผู้นำเราบางท่านนะครับ ใช้คำพูดคำนี้ เฮ้ย คุณยศ พี่ไม่เถียง พี่ไม่ถาม พี่ทำตามอย่างเดียว สามเดือนผ่านไป พี่มีเงิน สองแสน บาท เข้ามาอยู่ในบัญชีธนาคาร อยากได้แบบนั้นไหม ถ้าอยากได้แบบนั้นไม่ต้องเถียง ไม่ต้องถาม ทำตามอย่างเดียว สามเดือนผ่านไปพี่มีเงิน สองแสน บาทในบัญชีครับ จริงๆ ไม่ต้องไปนั่งกังวลหรือไปคิดต่อยอดเอาเองวุ่นวาย โอ้ยมันจะต้องทำอย่างนั้น มันจะต้องทำอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างโน้น มันจะไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ เรามีคนสำเร็จ เรามีรูปแบบที่ถูกต้องส่งต่อให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัดความกังวลทิ้งไปให้หมด สวัสดีทุกคนนะครับ นะพูดไปกูก็หวัดดีไปนะฮะ เข้ามาก็หวัดดีกันทุกคนเลย <laughs> นะฮะ ก็อย่างที่บอก ไม่ต้องไปต่อ ไม่ต้องเอาความสามารถตัวเองมาใช้ด้วยซ้ำไป เข้าใจไหม ไม่ต้อง ตัวเองอ่ะ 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 ไม่ต้องเอาความสามารถของตัวเองติดตัวมา สิ่งที่ตัวเองจะต้องทำคือแค่ทำ just do it ไม่ใช่ just do it คือกูจะ do it อย่างเดียวเลยนะฮะ ไม่ใช่นะเว้ย just do it แค่ลงมือทำ โอเคเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดพวกเราแค่ลงมือทำ เงินหลักแสนเข้าบัญชีได้ไม่ยากเลยครับ จำไว้เลยนะ มีคนทำให้ดูแล้วนะ ครูซันก็รู้ว่าเขาเป็นใคร ผมไม่เอ่ยชื่อในไลฟ์แล้วกันนะครับ ไม่เถียง ไม่ถาม ทำตามอย่างเดียว มีเครื่องมืออะไรส่งให้ ทำตามอย่างเดียว ไม่เถียง ไม่ถาม ทำตามอย่างเดียว แล้วสามเดือนผ่านไปมีเงิน สองแสน บาทอยู่ในบัญชี เอาไหมล่ะ เออ ถ้าจะเอาก็ทำสิจ๊ะที่รัก ถูกไหม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ ใครนะฮะ ใครที่กำลังเดือดร้อนวุ่นวายใจว่า อ่า จะทำยังไงดี ฉันจะ ฉันจะ ฉันจะไปส่งต่อยังไง อยากทำนะคุณยศ แต่ว่าพี่ไม่มั่นใจอะว่า พี่จะชวนคนได้หรือเปล่า มิงกลาบานะครับ ไม่แน่ใจฮะว่าจะ จะชวนคนได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าจะ ไปบอกเรื่องนี้ให้เขาฟังแล้วเขาจะเข้าใจไหม ไม่แน่ใจว่าเวลาเขาถามกลับมาว่าเนี่ยที่มาชวนฉันเนี่ยมีรายได้หรือยังนะฮะ มีแต่ความไม่มั่นใจในตัวเอง ผมจะบอกเลย ใครที่กำลังไม่มั่นใจในตัวเองนะ ว่าตัวเองจะชวนคนได้หรือเปล่า ผมบอกเลยครับ พี่มาถูกทีมและถูกทางแล้ว เพราะอะไร เพราะทีมของเราไม่ได้ต้องการความสามารถส่วนตัว ทีมเราปั้นดินเป็นดาว ไม่ใช่ดึงดาวลงมาที่ดิน ไม่ใช่ ไม่ได้บอกให้พี่เรียนรู้ ไอ้ต้องไปฝึกฝน ต้องไปอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้มาก ไม่ต้อง ไม่เถียง ไม่ถาม ทำตามอย่างเดียว โอเคไหม ถ้าไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว แล้วทำมันเต็มที่เหมือนที่เราที่เราบอกนะ สองเดือน ไม่ใช่ขออภัย สามเดือนนะฮะ สามเดือน สองแสน บาทอยู่ในบัญชีธนาคาร เค โอ ไหมพี่น้อง สามเดือน สองแสน บาทอยู่ในบัญชีธนาคาร เค โอ ไหม ไม่โอเคก็บ้าแล้ว เพราะนายซื้อสินค้าไปเท่าไหร่ตอนเริ่มต้น นายซื้อสินค้าไป สองพันห้าร้อย บาท ถูกไหม ชมพูไม่ต้องใช้หน้าตาสวยๆของตัวเองเลย ไม่ต้องใช้หุ่นเซ็กซี่ของตัวเองเลย ชมพู สิ่งที่ชมพูจะต้องใช้คือ เลียนแบบครับ ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวเลียนแบบเลยฮะ แล้วสามเดือนเงิน สองแสน เข้าครับ เออจริงๆ เพราะกลุ่มผู้นำของเราฮะ กลุ่มผู้นำของเราแม่งปี๊ดมาก กลุ่มผู้นำของเรานี่แบบ อย่าเรียกว่าผู้นำเลย เรียกว่าผู้ทำก่อนแล้วกัน นะฮะ เออ กลุ่มผู้ทำก่อน เขานำทางมาให้ แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย วิธีนี้ไม่ได้ผล เอาทิ้ง เฮ้ย วิธีนี้ได้ผลเก็บไว้ เฮ้ย วิธีนี้ได้ผล เอามาขัดเกลาอีกนิดนึง เสร็จแล้วก็ส่งต่อ ไอ้ยะ เล่นกันง่ายๆแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์นี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเอาไปตัดต่อเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆ ใครได้ดูไลฟ์นี้หรือคลิปนี้นะ ผมบอกเลย ถ้าพี่กำลังกังวลใจว่าถ้าจ่าย สองพันห้าร้อย ซื้อสินค้ากับอินดีมมาแล้ว พี่จะชวนคนไม่เป็น พี่ขยายงานไม่ได้ ปกติไม่ค่อยได้คุยภาษามนุษย์ ปกติคุยกับมนุษย์แล้วมนุษย์ไม่ค่อยเข้าใจพี่ ถูกต้องเลยฮะ พี่มาถูกทางแล้ว ที่นี่แหละช่วยพี่ได้ ถูกทีมและถูกทางแล้วจ้ะ เค โอ ไหม เออ โอ้ยความรู้มีเป็นกระบุงโกย เรียนเข้าไปเรียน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  เรียนเสร็จแล้วก็ต้องเอามาพัฒนา งั้นผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น เรียนนะ ค่อยๆพัฒนานะ เพราะไอ้ไอ้การพัฒนาเนี่ยมันดีต่อภาพรวมของตัวเองนะจ๊ะ มันไม่ใช่ดีกับธุรกิจอย่างเดียว มันดีต่อชีวิตเธอเองด้วยแหละ เอาเรียนนิดๆหน่อยๆ เรียนเสร็จเอามาพัฒนา แต่สุดท้ายฮะ สิ่งที่จะต้องทำคือ ทำตามคนสำเร็จ คุณซิ่งสำเร็จ ทำตามมันแม่งเลย ถามมันเลย ซิ่งทำไง ไม่ต้องมาสอนกู ถามเลย ทำไง เออ ถามไม่เข้าใจ ถามไม่เข้าใจทำยังไงดี ถามก็ทำให้ดูหน่อย คุณซิ่งทำให้ดูหน่อย คุณซิ่งออฟไลน์ยังไง คุณซิ่งวันนี้อยู่ที่ไหน เฮ้ย วันนี้อยู่เดอะสตรีทเหรอ เฮ้ย อยู่กรุงเทพเหมือนกัน เดี๋ยวไปหา เฮ้ย คุณยศ คุณยศอยู่ไหน คุณยศอยู่ อยู่ยะลาเหรอ เอ้ย โอเค เดี๋ยวไปหา คุณยศทำให้ดูหน่อยทำไง แล้วถ้าเกิดเป็นแนวออนไลน์เว้ย ไม่ต้องไปนั่งกังวล ไม่ต้อง คือผม ผมก็จะหลุดพูดคำไม่ดีออกไป ไม่ต้องไปนั่งกังวลอะไรเลย เออ ไม่ต้องไปคิด เลิกเก่งได้แล้ว พี่สุดเดชฟังนะ เลิกเก่งได้แล้ว ทำตามอย่างเดียว โอเคไหม ไม่ต้องไปคิดคอนเทนต์อะไรด้วยตัวเอง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปหาวิธีการมาบิ้วคน ไม่ต้อง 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 ตืด ใจเปล่า <laughs> เจอหน้าปั๊บกูพูดถึงพี่สุเดชก่อนเลย <laughs> ฟังไว้นะ ถ้าสามเดือนข้างหน้านี้อยากจะมีสองแสนอยู่ในบัญชีธนาคาร ไม่เถียง ไม่ถาม ทำตามอย่างเดียว โอเคไหม ถ้าโอเค เตรียมตัวมีเงินหลักแสนอยู่ในบัญชีได้เลย อืม แล้วทำตามยังไง กลุ่มไลน์เราก็มี ยศก็อยู่ตรงนี้ ไลน์มาก็ได้ เออ ก๊อปวาง เออ ง่ายดี <laughs> ไม่ได้ด่า เออ คือ คือพี่ พี่สุเดชพี่ไม่เข้าใจหรอกว่าผมอ่ะ อยากให้พี่ อยากให้คุณหนึ่งสำเร็จแค่ไหน คือถ้ามันเป็นดัชนีนะเว้ย มัน ถ้าดัชนีแม่งพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินนะ แล้วคำว่าผมอยากให้พี่สุดเดชกับคุณหนึ่งสำเร็จแค่ไหนนะ แม่งพุ่งขึ้นอย่างนี้เลย มันพุ่งแบบ พุ่ง พุ่ง ขออภัย พุ่งเหี้ยๆเลยอ่ะ คือผมอยากให้พวกพี่สำเร็จมาก แล้วผมเห็นวิธีการแล้วบางครั้งเนี่ย มัน มันนิดเดียวเท่านั้นเองครับ มันนิดเดียวเท่านั้นเอง เออ เพราะฉะนั้นวันนี้มีคนที่ทำแบบนี้แล้ว ก็ลุยกันเลยฮะ ทุกคนต้องสำเร็จ แค่นั้นเอง ปล่อยให้ทำกันมานานละ แล้วเป็นไง เออ ปล่อยให้แต่ละคนทำ ทำ ทำ ทำกันสุดท้าย ก็ อ้าว มัน คนนั้นชอบแบบนั้น คนนี้ชอบแบบนี้ ไม่ว่าพี่จะชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ตาม ไม่เถียง ไม่ถาม ทำตามอย่างเดียว สองแสนอยู่ในบัญชีในอีกสามเดือน ดึงเข้ากลุ่มเลย มันต้องอย่างนี้ดิวะ เออ เยี่ยม สุดยอดฮะ คือบางครั้งอ่ะมันปลดล็อกแค่นี้ จริงๆ ไม่ว่าพี่ๆจะอายุเท่าไหร่กันนะครับ วันนี้ยศทำให้ดูแล้ว อ่า ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ ยศทำให้ดูแล้ว ซิ่งทำให้ดูแล้ว เดี๋ยวไอ้บ้าซิ่งแม่งจะไปออกปอร์เช่ละ บ้าไหมอ่ะ เออ นั่นแสดงว่าอะไร นั่นแสดงว่ามันมีวิธีการที่ประสบความสำเร็จได้ ไม่ต้องคิดแล้ว ลุยเลย รอ รออยู่ เออ รออยู่ฮะ งั้นมาทำด้วยกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็มารับเงินหลักแสน ให้ทุกคนในทีมรับเงินหลักแสน ผมจะบอกอะไรให้รู้ไหม หลายๆคนกังวลกับเจ้าไฟเว้ย ไอ้เจ้าไฟเนี่ย มันตอนนี้มันน่าจะประมาณห้าร้อยคนที่มันแนะนำตรงไป อืม ไฟทำไงรู้ไหมฮะ มีแต่คนกังวลกับไฟทั่วประเทศเลย เนี่ยไฟออกคลิปวิดีโอมาว่าไม่ต้องแนะนำใครก็ได้ได้เงินได้ ไม่ต้องแนะนำใครมาอยู่ทีมผมก็ได้เงิน ทำแบบนี้เดี๋ยวตัวบริษัทเขาก็จะเสียหายหรอกถ้าเกิดเอาไปต่อให้เขาไม่ได้ ผมจะบอกอย่างนี้ ทุกคนไม่รู้หรอกครับ ว่าไฟมีกลุ่ม หนึ่งพัน คน ที่บอกให้ทุกคนในกลุ่มส่งงานเหมือนกลุ่มของยศเลย จริงๆ ทุกคนไม่ทราบฮะ ทุกคนรู้แค่ภาพเบื้องหน้าที่มันออก YouTube เว้ย เออ แต่ไฟมันแค่เลียนแบบวิธีผมเท่านั้นเอง น้องอ่ะ น้องที่แนะนำไปได้ห้าร้อยคนน่ะ ที่มันออกคลิปวิดีโอว่า ถึงแม้จะถึงแม้คุณจะไม่แนะนำใคร คุณก็มาอยู่ทีมเราก็สำเร็จได้ จริงๆ ไม่ใช่ว่ามันเอาคนไปต่อให้นะเว้ย ไม่ใช่นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่นะครับ เขาส่งต่อเรื่องราวแบบนี้ แล้วก็ไปสร้างกลุ่มฮะ เขาไปสร้างกลุ่ม หนึ่งพัน คนมา ใครอยู่ในกลุ่มไฟอ่ะจะรู้เลย เขาไปสร้างกลุ่มมากลุ่มละห้าร้อยมีอยู่สองกลุ่ม ทั้ง หนึ่งพัน คนนี้ต้องส่งงานทุกนาที เหมือนกลุ่มยศเลย แล้วทุกคนก็มีผลลัพธ์ร่วมกัน ทีมนี้แข็งแกร่งมากครับ แต่ใครก็ตามที่ไม่ได้เข้ากลุ่ม ก็จะมานั่งกังวล เออเนี่ย ติดต่อไปสมัครทางออนไลน์ไปแล้วเนี่ย เออ มันจะอย่างนั้น มันจะอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า จะเสียชื่อบริษัทหรือเปล่า ไม่มีหรอกครับ เราทำงานตามผู้สำเร็จ เลียนแบบทุกอย่างไม่มีคนส่งงานเลยเลิก โอเค นั่นแสดงว่ากลุ่มที่เราอยู่เนี่ย อาจจะยังไม่เหมาะกับที่เราจะไปทำแบบนั้นครับ เราอาจจะต้องสร้างกลุ่มอยู่สองกลุ่ม สอง สองกลุ่มนะฮะ หนึ่งคือไม่ใช่อยู่ ไม่ใช่สร้างกลุ่ม เราอยู่ในกลุ่มเพียงสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มแบบยศเนี่ย กลุ่มที่โคตร hardcore เลย กลุ่มที่แบบเตะกันกระจายอ่ะ เข้ามาไม่ส่งงานสามวันเตะทิ้ง ไม่ส่งงานสามวันเตะทิ้ง เตะ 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 ผมต้องการทำงานกับคนที่อยากสำเร็จ อ่า กลุ่มที่สองครับ พี่ตั้งให้เขาส่งงานแต่ไม่ต้องเตะใครออก กลุ่มห้าร้อยคนของไฟท์ สองกลุ่มเนี้ย พันคนเนี่ยนะ ไม่เตะใครออกครับ แต่ต้องส่งงาน อืม โอเคป่ะ ไม่ส่งงาน ไม่ส่งงานไฟไม่เตะออกนะ เขาถึงมีสองกลุ่มแล้วไง ทั้งๆที่เขาแนะนำคนไปห้าร้อยคน แล้วเขาก็จะมีกลุ่มที่สามกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย คน กลุ่มที่สี่กลายเป็น สองพัน คน เขาไม่เตะใครออกครับ แต่เขาจะดูว่าใครที่เป็นขุนพลของเขา เขาจะส่งเข้ามาในห้องใหญ่ครับ ห้องยศเนี่ย ใครที่เป็นขุนพลของทีมไฟจะถูกส่งเข้ามาในห้องใหญ่ กรีดตอนนี้เงินเข้า สองหมื่นหนึ่ง ไซส์ L ชี้หน้าหมันไส้ <laughs> เออ เข้าใจไหม นี่ นี่คือวิธีการฮะ ทำตาม ไม่เถียง อย่าเถียง คุณจะเก่งมาแค่ไหน ถ้าเกิดวันนี้คุณยังมีรายได้ มีผลลัพธ์ ไม่เท่ากับคนที่ทำก่อน อย่าเถียง ไม่เถียง ไม่ถาม ไม่ต้องไปนั่งกังวลสงสัย ทำไปทำไม ทำไปทำไม ศึกษาเอาเองจากกระแสที่เกิดขึ้น ทำตามมันลูกเดียว ถ้าใครทำได้สามข้อนี้ ไปถามพี่แตงครับ มามีแตงฮะ พี่แตงอภิญญาเนี่ยน่ารักน่ารักอ่ะตัวกลมๆน่ารักน่ารักอ่ะไปถามแกดูว่าไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายที่แล้วประสบความสำเร็จมาก่อนเลย ทำแบบนี้ฮะ อืม ทำแบบนี้แล้วพี่แตงมีเงินอยู่ในบัญชี สองแสน บาทภายในสามเดือน ย้ำอีกที อ่าถ้าเกิดย้ำอีกทีนะถ้าเกิดคุณคัดขุนพลของคุณได้ ครูหนึ่งนะฮะครูหนึ่งคัดขุนพลของตัวเองได้พี่สุดเดชคัดขุนพลของตัวเองได้ แจ้งผมมา เดี๋ยวผมจะเคลียร์ห้องใหญ่ให้ เอาขุนพลที่ส่งงานประจำที่เข้าใจ mindset เข้ามาในกลุ่มนี้แล้วทุกคนจะได้รับเงินหลักแสนภายในสามเดือนจ้ะพี่น้อง น่ารักมากพอมีเงินปั๊บหน้ามันจะใส คราวนี้ป้ายครีมอะไรไปแม่งใสหมดเออ แจ้งมาผมไม่รู้ครูหนึ่งครูหนึ่งต้องแจ้งผมมาฮะ อ่าครูหนึ่งต้องแจ้งผมมาว่าจะพาเข้ากี่คนและกลุ่มกลุ่มใหญ่จะกลายเป็นกลุ่มของขุนพลเท่านั้น นะครับ กูสนใจมึงแล้วแต่มึงไม่ทำตามว่ากูเลิก อันนี้แม่กับลูกเขาคุยกันในในไลฟ์ของยศนะ <laughs> เออ นั่นแหละเข้ามา แล้วแล้วมันจะคัดกันเข้ามาแบบนี้ครับนะฮะมันจะคัดกันเข้ามาแบบนี้แล้วสุดท้ายมันจะกลายเป็นกลุ่มของผู้สำเร็จเมื่อกลุ่มของผู้สำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนครับมันจะส่งต่อความสำเร็จออกไปได้ โอเคป่ะวันนี้วันนี้ทางบริษัทเรียกผมเข้ามาเพื่อที่จะเรียกผมกับคุณซิ่งนะฮะเข้ามาครับเพื่อที่จะมาวางระบบกันว่าระบบการส่งต่อแบบที่มันทำงานแบบบูรณาการนะบูรณาการคือทำให้มันกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะเป็นยังไงนะครับทั้งส่วนของบริษัททั้งในส่วนของผู้นำ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง และกลุ่มผู้นำทั้งหมดเราจะมีการเรียนรู้เป็นก้อนเดียวของมันครับเป็นก้อนเดียวที่จะส่งต่อให้ไม่ต้องเถียงไม่ต้องถามทำตามอย่างเดียวสามเดือนรับ สองแสน อยู่ในบัญชี อย่างนั้นเลย โอเคป่ะ อืม สนุกสนานอย่างนั้นเลย มีมีการเตือนกันด้วยไม่ต้องไปยุ่งกับแม่อ๋อยนะ <laughs> แม่อ๋อยฉันจัดการเอง <laughs> เออสิ้นปีต้องได้สามล้านตั้งเป้าครับเสร็จแล้ววิธีการเนี่ยมาทำตามกันนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนึงนะครับท้ายไลฟ์นี้ท้ายคลิปนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กังวล คุณผ่านเงื่อนไขของ ไม่มีเงินกูยืมเงินเพื่อนมาได้ละ สองพันห้าร้อย คุณผ่านเงื่อนไขของไม่มีเวลาเวลากูมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันกูแบ่งมาได้ครึ่งชั่วโมงต่อวัน หนึ่งชั่วโมงต่อวันในการทำอินดีม ถ้าคุณผ่านเงื่อนไขสองข้อนี้เงื่อนไขข้อที่สามครับ กลัวชวนคนไม่ได้ เออ กลัวชวนคนไม่ได้ งั้นผมจะบอกเลยครับว่ามันถูกที่แล้วครับพี่ ที่นี่มีเครื่องมือที่เหมาะกับการชวนคนไม่ได้เยอะมาก ขอให้ทำตามที่แนะนำละกัน อืม โอ้ยคุณยศผมชวนใครไม่ได้เลย ไม่รู้จะไปโพสต์เฟซยังไง ผมถามกลับไปคำเดียว ตกลงมึงได้อ่านที่เขาส่งงานกันในกลุ่มไหม อ๋อ ไม่ค่อยได้อ่านหรอกครับ ผมไม่มีเวลา ครับ งั้นก็ไม่ควรจะบ่นครับ ว่าทำไมถึงยังส่งต่อไม่ได้ เพราะถ้าอ่าน คุณจะส่งต่อได้แน่นอน จำไว้นะครับ ไม่มีเงินไม่ใช่ความจริงหรอกครับ คนเราถ้าเกิดมองเห็นว่าโอกาสนี้มันสำคัญ เราจะหาเงินมาเพื่อมันได้เสมอ เพราะมันแค่ สองพัน กว่าบาท ไม่ใช่หลักแสนนะครับพี่น้อง ไม่มีเวลา คนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่ากันครับ ทำงาน แปด ชั่วโมง นอนหลับ แปด ชั่วโมง เอาให้แบบกินข้าวเดินทางอาบน้ำโน่นนั่นนี่ไร้สาระ อยู่ดูแลครอบครัวให้อีก ห้า ชั่วโมงอ่ะ คุณเหลืออีก สาม ชั่วโมงต่อวันครับ คุณจะทำอะไรก็คิดเอา ถ้าคุณแบ่ง สาม ชั่วโมงนี้ให้กับอินดีมสักชั่วโมงหนึ่งต่อวัน สำเร็จแล้วครับพี่น้อง ง่ายๆแบบนี้แหละ อืม เพราะฉะนั้นไม่มีเวลาตัดทิ้งคุณผ่านแล้ว ไม่มีเงินตัดทิ้งคุณผ่านแล้ว กลัวชวนคนไม่ได้ อย่าไปกลัว คุณมาถูกทางแล้ว ในทีมเราครับ ในอินดีมของเรา คนชวนคนไม่ได้ประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ เพียงแค่ อย่าเถียง อย่าถาม ทำตามอย่างเดียว โอเค ซิกกะแลต เข้าใจตรงกัน นี่คือจังหวะของคนไม่เก่งครับ เราไม่ได้ขอให้ดาวลงมาทำงานกับเรา แต่เราพร้อมจะปั้นดินทุกก้อนให้กลายเป็นดวงดาว เมื่อคุณเริ่มมีหลักแสนต่อเดือน ผมสำหรับผมเนี่ย คุณคือดวงดาวสำหรับเราแล้ว เจิดจรัสเรียบร้อยแล้ว โอเคป่ะ เพราะฉะนั้น นี่มัน นี่มันเรื่องโคตรมาตรฐานเลยฮะ อืม โคตรมาตรฐานเลย ถูกป่ะ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ มีเครื่องมือ ก็อย่าไปเถียงเครื่องมือ มีความเก่งส่วนตัว ก็อย่าไปเอามาใช้ เพราะถ้าเกิดคุณใช้ความเก่งส่วนตัวในการทำงาน นั่นหมายความว่า คุณส่งต่อไม่ได้ คุณใช้พรสวรรค์ในการทำงานน่ะ คุณใช้หน้าตา อุ้ยคุณยศ คุณยศหน้าตาหล่อจังเลยอ่ะ แน่นอน คุณยศหล่ออย่างนี้ ใครๆก็สมัครด้วย ทุย ไม่จริง มันจริงที่ไหนเล่า เรื่องไม่ใช่เรื่องหล่อยอมรับนะครับ แต่ไม่ใช่คนมาสมัครด้วยเพราะหน้าตาดี คนเขาสมัครเพราะเขารู้ว่าเขาทำตามเราแล้วเขาได้อะไร โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ วันนี้นะฮะ ขอให้พวกเราทำตามกันนะครับ ขอให้พวกเราทำตามกัน เดี๋ยวเชิญพี่สุดเดชเข้าห้อง ใครที่อยากจะเข้าห้องนี้ แน่นอนครับ มีแมว มี มีแมว <laughs> ไม่ต้องมีแมว มี mindset เพียงอย่างเดียวก็พอนะครับ มี mindset เพียงอย่างเดียวก็พอว่า ฉันจะเป็นผู้ทำนะ ฉันจะเป็นผู้ทำ โอเคป่ะ อืม เพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าตอนนี้โอกาสมาถึงมือของคนไม่เก่งแล้ว ถ้าอินดีมจะรับสมัครคนเก่งอะเหรอ เขาจะตั้งโปรเจกต์ปลดหนี้มาทำไม นะฮะ เอาจริงๆ ถ้าอินดีมอยากจะรับสมัครคนเก่ง อยากจะรับสมัครผู้นำทั่วประเทศ อยากจะรับสมัครคนมีความพร้อม เขาจะตั้งโปรเจกต์ปลดหนี้มาทำแมะอะไรฮะพี่น้อง จริงป่ะ เขาไปเขาไปตั้งเอาแบบ เออโปรเจกต์เงินล้าน โปรเจกต์บ้านและรถหรู โปรเจกต์เที่ยวต่างประเทศ โปรเจกต์แบบนั้นก็ได้ฮะ แต่วันนี้เขาให้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคนเป็นหนี้ แสดงว่าเขาพร้อมจะทำงานกับคนที่ไม่พร้อม คนเป็นหนี้ โอเคป่ะ เขาสามารถทำให้คนเป็นหนี้กลายเป็นคนหมดหนี้แล้วมีสตังค์ได้ ถูกต้องครับ ไม่ต้องเป็นแม่งหรอกผู้นำอ่ะเหนื่อย แต่เราจะเป็นผู้ทำที่จะมีคนมาทำตามเราเท่านั้นเอง โอเค นะครับ ขอให้พวกเราทุกคนจงเป็นผู้ทำ และเมื่อเราเป็นผู้ทำจะมีคนทำตามฮะ สนุกไหมอืม มันกั้นกันอยู่ครับ และส่วนใหญ่ชอบชอบข้ามเส้นไปอีกเส้นหนึ่งด้วยนะฮะ เรื่องระหว่างอีโก้กับอีโง่เนี่ย <laughs> เออ ก็เนี่ย พี่ต้นพี่นกก็ได้เงินหลักแสน แต่ละคนก็ได้กันไป แม่อ๋อยอีกหน่อยเดียวก็ได้แสน ไม่ต้องคิดครับ ไม่ต้องเก่ง แค่อยากจะทำทำเลย ทำแม่งเลย คนอื่นเรียกผมว่าผู้นำ แต่ผมไม่เคยเรียกผมว่าผู้นำเลย ผมแทนตัวคำว่าผมว่าเราเสมอ เราหมายถึงคุณกับผมอะคือเรา ถ้าเราทำได้ ครอบครัวเราต่างหากที่มีความสุข ไม่ใช่ครอบครัวของผู้นำเว้ย เคป่ะ นะ เพราะฉะนั้นมาสนุกสนานกันนะครับ ลองเปลี่ยนวิธีการคิดครับ ลองทำแบบหมามิแตงนะฮะ ลองทำแบบหมามิแตง ลองทำแบบนั้นดู ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปเก่งหรอก โอ้ยพี่ไม่เก่งเลย โอ้ยพี่ไม่มีเวลา โอ้ยพี่เรียนจบม สี่ โอ้ยฉันจบด็อกเตอร์ โอ้ยคนนั้นเขาเป็นผู้นำมาทำมาหลายค่าย โอ้ยเขาอายุเท่านี้ ผมเพิ่งจะสิบแปดอะพี่ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ในอินดีม คุณคือบุคคลคนหนึ่ง คุณคือผู้ทำคนหนึ่งนะฮะ เหมือนกันหมด เห็นไหมด้านหลังผมก็จะมีวอลเปเปอร์ขยับได้ด้วยเห็นไหมครับ กำลังเช็ดบันไดอยู่ <laughs> <laughs> เออ นะครับ เพราะฉะนั้นทำตามอย่างเดียว โอเคนะ ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียววันนี้นะครับไลฟ์แบบไม่ได้บอกใครต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตัดต่อแล้วก็ ทำเป็นการตอบข้อสักถามข้อสุดท้ายว่าชวนคนไม่เป็นแนะนำใครไม่ได้มีโอกาสจะได้เงินไหมบอกเลยฮะมี ชวนคนไม่เป็นแนะนำใครไม่ได้ไม่ต้องกังวลคุณมีโอกาสจะได้เงินในอินดีมแน่นอน โอเคป่ะ <laughs> อันนี้อันนี้แม่กับลูกเขา เขากำลังอัดกันอยู่ <laughs> อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกับพี่นัทกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับร้อยกว่าคนนะฮะที่เข้ามาชมกันแบบไม่ได้ตั้งตัว ทำตามฮะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่สมัครได้วันสองวันนั่งเดือดร้อนกัน อืมคุณเดาไงดีว่าคุณยศยังแนะนำใครไม่ได้เลยผมถามกลับว่าไงรู้ไหมคุณสมัครมากี่วันแล้วครับ อ๋อสมัครมาสองวันแล้วครับอ๋อใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆ พี่น้องเพิ่งสมัครมาสองวันพี่น้องอย่ารีบครับอย่าเร่งจังหวะตัวเองครับโอเคป่ะ แค่ทำต่อไปก็พอ เออแค่ทำมันต่อไปก็พอผมทำให้ดูแล้วนะสามเดือนสองล้านบาทโอ้ผมลืมบอกใช่ไหม <laughs> ขออภัยผมข้ามจากล้านเก้ามาเป็นสองล้านบาทแล้วนะครับเมื่อคืน สามเดือนที่ผมทำอินดีมผมมีรายได้สามล้านบาท ไอ้ขออภัยสองล้านบาท นั่นแสดงว่าสิ่งที่ผมทำมันถูกหรือผิดพี่ต้องคิดแล้วนะ ถูกไหม ส่งต่อเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของยศ เพราะอะไรยศอ่ะเข้ามาก่อนยศอ่ะบ้าดีเดือดพอยศเข้ามาก่อนแล้วบ้าดีเดือดสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนที่ไม่เถียงไม่ถามและทำตามพวกเรามีรายได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของผมใน สามเดือนครับ ยศทำสามเดือนยศได้สองล้าน มามีแตงไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผมได้ สองแสน ชีวิตเปลี่ยนไหมครับ ชีวิตเปลี่ยนฮะ ถูกไหม อืม ผมเอาจริงๆครับเอาจริงๆเลยนะ พี่คุณกัญจนาใช่ไหมพี่นกช่วยนกหน่อยนะคะผมไม่ต้องช่วยเลยฮะ ผมไม่ต้องช่วยเลยเพราะสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยแหละคือการช่วยทุกคนอยู่แล้ว ขอให้ทุกคนดูกระแสที่ผมทำ ว่าผมทำยังไง เออไม่ต้องไปเร่งจังหวะมันแค่ทำให้ได้ในแนวทางเดียวกัน เราจะสำเร็จเหมือนกันเอาจริง นะฮะ อ่าแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าผมสี่เดือนผมได้สามล้านก็แสดงว่าพี่สี่เดือนพี่ได้สามแสน โอเคไหมอ่ะครึ่งเนี่ยได้ได้มาสามแสนแล้วอ่ะ อืม มันจะมีงานอะไรให้เราได้แบบนี้แล้ว มันไม่มีหรอก ถูกไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคอยรอดูนะครับว่าหลังจากคืนนี้แล้วเนี่ยทางคุณโอมนะครับ คุณโอม คุณซิ่งคุณแนนนี่คุณธาราแล้วก็โค้ชในตำนานอีกท่านหนึ่งนะครับยังไม่เอ่ยชื่อแล้วก็ผมนะครับหกคนนี้จะรวมกันเป็นเนื้อเดียวนะครับจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวเพื่อที่จะสร้างระบบส่งต่อให้พวกเราทำตาม แล้วรับเงิน อืม ตั๋วมาลดีฟก็จะไปอีกแล้วครับของพี่นกนะฮะ โอเคไหม สนุกสนานแน่นอนครับนะแล้วก็ผมเชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแชร์ไปให้กับทางทางใครที่ยังไม่รู้จักอินดีมและติดปัญหาเรื่องเดียวกันอยู่นะคือชวนคนไม่ได้ผมว่าเขาน่าจะได้ ได้ ข้อคิดในใจใหม่ๆเกิดขึ้น นะฮะรับรองสนุกแน่นอนเดี๋ยวรอดูคืนนี้นะครับรอดูคืนนี้ว่าจะประชุมออกมาแล้วเป็นอย่างไร นะฮะทริปต่อไปของผมคือทริปภาคอีสานนะครับเสร็จจากภาคใต้ละเดี๋ยวไปอีสานเสร็จจากอีสานก็จะไปเหนือเสร็จจากภาคเหนือก็จะกลับมาทำบุญที่กรุงเทพทำบุญบริษัทที่กรุงเทพเสร็จจากทำบุญบริษัทที่กรุงเทพปั๊บก็ไปงานแคมป์ที่ชะอำ นะฮะเสร็จจากงานแคมป์ที่ที่ชะอำก็ไปฮ่องกงแล้วครับ เสร็จจากฮ่องกงปั๊บตีตั๋วมาลดีฟต่อครับเสร็จจากมาลดีฟตีตั๋วอิตาลีต่อครับไปด้วยกันไปด้วยกันครับพี่น้อง ไปด้วยกัน ยศทำได้ คุณทำได้เราทำได้ เหมือนที่เราเคยไปอบรมมาจำท่ามันได้ไหม ผมทำได้อ่ะพูดสิ ฉันทำได้ เธอทำได้ เราทำได้ พวกเราทำได้ครับ อย่าเอาความเก่งกาจของตัวเองมาใช้เพราะมันอาจจะพลาดก็เป็นได้ นะฮะ อีสานเดี๋ยวแจ้งเข้าไปนะฮะเดี๋ยวแจ้งเข้าไปในกลุ่มเดี๋ยวแจ้งเข้าไปหน้าเฟซรับรองสนุกสนานกรี๊ดกราดแน่นอน นะคิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมกันทั้งที่ไม่ได้ตั้งตัวนะครับรู้ถึงความน่ารักของทุกคนเลยล่ะนะก็เอาไว้ยังไงเดี๋ยวเราไปพบกันที่งานออฟไลน์ในแต่ละจังหวัดแล้วกันนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีรายได้สัปดาห์ละหนึ่งแสนกันทุกคนเลยนะครับสาธุสวัสดีครับผมบ๊ายบาย น่ารักกันจริงๆเลยแต่ละคน